สวัสดีครับ วันนี้ทำการ ปรับเสียงหรือว่า จูน ครอสดิจิตอลนะครับ เป็นการคิดเองและ ยังไม่ได้เป็นช่างสักเท่าไหร่นะครับ ลงโปรแกรม จากเดิมที่ซื้อมาแล้วก็ใช้ได้เหมือนเดิม แต่ว่าการลงโปรแกรม จะทำให้เสียงดีขึ้นหรือว่ายังไงก็ยังไม่ได้ test และก็ยังไม่ได้ตรวจสอบครับ วันนี้วันที่ 5 เมษายน 2565 ขณะนี้เวลา 10 โมง 10:30 ครับ ใช้เวลาดูไปเรื่อยๆแล้วครับ ความหมายของมันก็คือรอความสำเร็จครับ เพราะเราเองก็ไม่ค่อยรู้มันไม่ได้ไปถามกันครับ ซื้อมาที่ร้านเขาก็บอกว่ามันใช้ได้เลยครับ แค่เราไปให้ช่างเขาแต่งเสียงให้เขาก็บอก
มาหน้าต่างในกันละเหอะแล้วเนี่ย ง่ายก็ซ้ำเลยหรือว่า ง่ายกัน
ขวัญใจชาวเครื่องเสียง
เนี่ยเอาที่ต้องตั้งกา จะไปก็จะขั้นตอนนี้ ไป
เราคงจะได้ถอดสายแล้วครับ ชาร์จแบตอยู่ด้วยครับ คงไม่ตั้งฉากเดียวและมุมกล้องเดียวนานแล้วครับเราอยากดูมุมกล้องอื่นเหมือนกัน เพื่อที่เราจะได้เห็นว่า ไอ ตัว Windows ข้างในมันเป็นยังไงครับสำหรับแผ่นซีดี
สตาร์ทเครื่องใหม่
สตาร์ทเครื่องใหม่สักแป๊บนะครับ
มันใส่โปรแกรมแล้ว
ตัวยูทูบที่แม่ยังเก่า
ธรรมดา เสียงโลซิ
<laughs>
ไม่แต่เปิด YouTube ไม่ตอบเลย
เราก็ไปดูข้อมูลจาก YouTube อีกเหมือนกันครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ใส่ความชอบนี่แหละครับ
มือจะสั่นครับมือจะสั่นเตยยำเปลนเตยยำเปลน
พอเรารู้ว่าเราจะลง YouTube นี่ดาราเรามาเลยครับ จะไปเทียบกับคนดังใน YouTube
คนไทยเตยยำเปลนนะครับคนไทยเตยยำเปลน
เราจะไปเทียบกับดารา YouTube เขาได้หรือเปล่าครับ อันนี้มือไม้ครับ มือไม้หัดทำ FC ครับ
FC คนไหนถ้าชอบก็กดหัวใจให้รัวๆนะครับ
เริ่มโอนตังมาได้เลยใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้เปิดบัญชีครับ รอก่อนสักแป๊บ
ดาราของเราโนเนมสุดๆครับ เริ่มปั้นที่คนนี้แหละครับ
บัญชีของเราอยู่ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวส่งไปให้นะครับ FC คนไหนถ้าอยากโอนมาก็โอนมาได้นะครับ โอนจะดันๆแล้วครับ
ขอเป็นภาษาสวยหน่อยครับ วันนี้วันอะไรครับ
อ๋อไงมอฮะ
วันอังคาร
วันอะไรนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนโอ้ วันนี้วันออ่างนะครับ
วันอังคารครับวันอังคาร
ไงอังคารครับไงอังคาร
อังคารภาษาสวยก็อังคาร10 โมงก็10 โมง อ๋ออันนี้เป็นภาษาที่ตรงกันมาครับ10 โมง
จ่าโดยฮะจ่าโดยดรบัญจาโดยลาเลยไงเนี่ยดรบัญจาโดยลาเลย
จะโดยก็ กินข้าว
โดยอังไปเจนไงเนี่ยเลยตามบัญจาโดย
เขาหุงข้าวไม่สุกครับเขาว่างั้น นี่ดาราของเราครับ ลง YouTube ครับเดี๋ยวเสร็จงานนี้เราลงเลยครับ
เสร็จงานนี้เราจะไปปลูกข้าวโพด
คลิปนี้น่าจะครบ15 นาทีครับเพราะว่าเรายังรอดูข้อมูล จากคอม เพื่อการปรับแต่งเสียง แต่หลังจากนั้นเราก็ไปดูตอนเปิดเพลงอีกทีหนึ่งครับถ้าเรา <coughs> อัปเดตสำเร็จ มันน่าจะได้เสียง แตกต่างจากที่ซื้อมาแล้วใช้โดย สักระดับหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็ขอ10 นาทีก็พอครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ FC ดาราของเราเดินทางมารอตั้งแต่9 โมงแล้วครับ
โอนเงินมาให้ด้วยนะฮะ
ใครเป็น FC เขาที่รู้ตัวแล้วก็คุ้นเคย เดี๋ยวบอกบัญชีผ่าน ในนี้นะครับ
บัญชีเดี๋ยวอยู่ด้านล่างนี้นะครับ
เดี๋ยวเราส่งบัญชีไปให้ครับ สงกรานต์นี้เหลืออีกเวลาอีก 3-4-5 วันครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งกด ไม่ใช่ปลูกตะไคร้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งปลูกตะไคร้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ
สงกรานต์เหลืออีก 6-7 วันครับเพราะวันนี้ก็วันที่5แล้วครับ5วันอังคาร 2565 ครับล่าสุดครับ ไม่ใช่ปีที่แล้วและปีไหนครับ คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาสดๆร้อนๆเลยครับ
ยุคนี้เป็นยุคไมครอน ไม่ใช่ไมโครเวฟ
ยุคนี้ ไอคอนครับไม่ใช่ไมคอน
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เราก็คงจะมาตั้งกล้องไว้ที่เดิมนะครับ
FC ท่านใดจะมา สนับสนุนก็ได้เลยนะครับ
ตอนนี้ครับตอนสัมภาษณ์ตอนนี้ครับ ไหนๆก็จะเลิกเข้ากล้องแล้วครับ
อะไรนะครับ
ถูกจ้างมาแค่นี้ครับประมาณ5 นาทีครับสำหรับ
โอ้เขาจ้าง ค่าตัวผมเขายังไม่ได้ให้เลยครับนี่ ทำไงดีครับ
คิวของคุณเข้าฉากแค่นี้นะครับ คิวของคุณหมดแล้วนะครับคิวเข้าฉากคุณหมดแล้ว
มือสั่นอีกแล้วมือสั่นอีกแล้ว
บิซานาน่าหมายจากกาแฟยีไปละแล้ว
เส้น
มากกาแฟบ่
โอเคนะมาดูหน่อย
อันนี้จำยงกันเนาะ โคกมากันหอยสืบบุญถึงเลย ใกล้จะ10 นาทีแล้วครับถ้ายังไม่สำเร็จเราติดตามคลิปหน้าตอนที่มันเสร็จแล้วเราก็ เป็นช่วงที่เปิดเพลงแล้วนะครับ ส่วนการตั้งค่าเราก็คงจะ อาศัยให้มันเป็นกราฟที่ใช้งานได้ตาม สูตรของมันแหละครับดูแล้ว
ต่อไปจะไปเปิดงานอะไรครับเนี่ย
งานบวชวันที่8ที่9ที่10 เมษายนนี่แหละครับ
อ๋อ
บ้านจินดาครับ พอเราตั้งค่าเราก็ไปดูข้อมูลใน YouTube อีกเหมือนเดิมแหละครับ แต่นี่เราสร้างคลิปหันษาหรือเป็นสารคดีแนวทาง สนุกสนานของพวกเราเองนะครับไม่มี
สายฮาครับสายฮาครับไม่มีสาระนะครับสายฮา
สาระครับ สายฮาแล้วก็ คล้ายๆก็ถ่ายทำภาพยนตร์ไปในตัวนะครับ
ไม่ใช่สายป่วงนะครับไม่ใช่สายป่วง
ภาพยนตร์ไทยซีรีส์เดอะ ไทยซีรีส์หมู่บ้านครับ บ้านเรายังไม่ค่อยดังเท่าไหร่เราชอบสร้างภาพยนตร์ขึ้นมาเองครับ เพราะว่าเราใช้โทรศัพท์ที่มีความคมชัดสูงนะครับ เราสามารถทำอะไรก็ได้
อย่าลืมปักตะไคร้นะครับ ปักตะไคร้กับกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ก็จะถึง10 นาทีเราขอ ปิดคลิปนี้ด้วยการสำรวจใกล้ๆอีกทีหนึ่งครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง โอ้โหครับ ข้อมูลเพียบเลย นี่นะครับมารานี่รุ่น260 PR อะไรไม่รู้นะครับ เราไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกครับ แต่เราชอบเฉยๆครับ ขอจบคลิปนี้เพียง10 นาทีนะครับ ถ้าคลิปต่อไป คือการ ปรับแต่งที่เรียบร้อยสมบูรณ์ดีแล้วเราค่อยไปฟังเสียงอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ